ผ้าไหมมัดหมี่ เป็นลายดอกขจร ดูสิครับ แปลกตาไปไหม สีดอกอินทนิล เป็นผ้าที่ อยู่สุดเขตสุรินทร์แหละครับ ดูจากสัญลักษณ์ดอกอินทนิล มีหน้านางเล็กๆเป็นไหมบ้านนะครับคนที่ใช้มันไม่รู้จักไหมบ้านสอบถามรายละเอียดกันก่อนว่าเป็นยังไงลุงชัยผ้าไหมบ้านมันมีขี้ไหมที่มากกว่าปกตินิดหน่อย ผ้าก็หยาบกว่าแต่ใช้แล้วยิ่งยิ่งใช้ยิ่งนุ่ม เป็นผ้า เหมือนทั่วๆไปแหละครับแต่เส้นไหมมันต่างกันเท่านั้นเอง นะครับไอการเป็นขุยเป็นขุยไม่ได้เป็นแต่เป็นโปเป็นปมกับมีเศษไหมอันนั้นใช่เป็นคุณสมบัติของผ้า ผ้าไหม เขาเรียกเส้นไหมบ้านนะครับเส้นไหมบ้านต้องมีถ้าไม่มีขี้ไหม ไม่ใช่แล้วครับอันนี้มีครบหมดผมยังไม่ได้ตัดริมให้นะครับเห็นเอาไว้อย่างนั้นแหละใช้ใช้ไปหลุดเองครับ หลุดเองหรือจะให้ตัดก็คุณลูกค้าเขาบอกว่าลุงชัยช่วย จัดการให้หน่อยได้ครับเพราะมันมีคนอยู่สองกลุ่มลูกค้าอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าถ้ามีของอย่างนี้เป็นของแท้อีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าถ้าตัดออกไม่ใช่ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ของไหมไหมบ้านไม่ใช่ไม่มีรอยด้นหนอนไม่ใช่ไม่มีขี้ไหมไม่ใช่ผ้าไหมบ้านเส้นไหมบ้านแน่นอน อ่านี่ก็เอามาให้ดูกันนี่เป็นลายดอกขจรสีดอกอินทนิลก็คือชมพูอมม่วงนั่นนะครับหรือม่วง แกมนะครับ ม่วงแกมชมพูประมาณนั้น สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ ถูกตาต้องใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผืนนี้ สามพันสองร้อย บาท ปีใหม่ยังไม่ได้ลดกันเลยสำหรับเจ้านี้ช่างทอกลุ่มนี้ลดไปเลย สองพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งครับ สองพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งส่งด่วนให้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามให้ลุงชัยด้วยนะครับ